หากคุณคิดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยรวยแล้วนะครับ ต้องเจอนี่ฮะท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT ครับรวยกว่าเยอะนะครับรวยที่ไม่พอยังมีธุรกิจที่ต่อเนื่องเติบโตอย่างมากมายอีกด้วย ล่าสุดนะครับเตรียมพลิกที่ดินเนี่ยหลักพันไร่นะ เจ้าสัวเอกชนต่างร่วมประมูลทำธุรกิจด้วยกันให้ลืมเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดของสุดยอดอยู่ที่นี่แน่นอนเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สิ่งเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปชวนคุยนะครับมหา landlord คนหนึ่งนะฮะรวมถึงเนี่ยมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง แล้วก็ต่อยอดเติบโตได้อย่างมากมายนั่นคือตัวท่าอากาศยานไทยหรือว่า AOT นั่นเองครับถ้าเรานึกถึงองค์กรจากทางภาครัฐที่มีที่ดินเยอะๆเนี่ยก็ได้แก่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับที่มีที่ดินไปทั่วประเทศนะมีเครือข่ายมากมายนะครับตาม station ตามจุดสำคัญที่ดินของเขาใน asset รวมนะฮะ300,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับมีแปลงที่สวยอยู่ใจกลางเมืองมากมายนะครับเช่นมักกะสันหรือตรงบางซื่อเองก็ตามนะครับมีโปรเจกต์ขึ้นผุดกันเต็มไปหมดแต่ก็มีข้อถกเถียงกันเยอะนะครับเรื่องของความสามารถในการทำกำไรครับเพราะว่าเป็นหนี้เยอะขาดทุนกันอย่างมากมายครับแตกต่างจากอันนี้เลยครับก็คือท่าอากาศยานไทยเนี่ยนะฮะ AOT ครับนี่เป็นรัฐวิสาหกิจที่ผูกขาดการเดินทางทางเครื่องบินของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับราคาหุ้นของเขาเนี่ย10 กว่าปีหลังสุดเนี่ยนะครับเติบโตไปถึง 20 เท่าเลยทีเดียว มูลค่าปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่ 940,000 ล้านบาทครับและเคยไปแตะถึง 1 ล้านล้านบาทด้วยนะครับและมีรายได้รวมก่อนโควิดเนี่ยนะครับอยู่ที่ 62,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นสำคัญเหมือนกันอยู่ที่ 20% ของ GDP นะครับมีแคมเปญ Amazing Thailand นะฮะผู้คนมาเที่ยวไทยกระจุยกระจาย แล้วก็หนึ่งในเครือข่ายสำคัญเนี่ยนะครับที่นำคนมาท่องเที่ยวที่ไทยเราเนี่ยก็ต้องไม่แพ้ครับท่าอากาศยานไทยครับทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองเป็นหลักเลยนะครับซึ่ง AOT นี่นะครับบริหารท่าอากาศยานอยู่ที่ 6 แห่งครับได้แก่สุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่แม่ฟ้าหลวงหาดใหญ่และก็ภูเก็ตครับแต่ต้องบอกเลยว่าหลักๆเนี่ยนะครับสุวรรณภูมิกับดอนเมืองเนี่ยกินสัดส่วนประมาณ 76% ของทั้งหมดครับซึ่งรายได้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องส่วนใหญ่กับกิจการทางด้านการบินนะครับเช่นการบริการผู้โดยสารขาออกค่าเช่าสำนักงานค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ค่าธรรมเนียมการลงจอดอะไรประมาณนี้ครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งคมนาคมเนี่ยนะครับมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มากมายอยู่แล้วนะครับเราในภาครถไฟฟ้าเห็นไหมฮะมันก็มีคอนโดบริเวณรถไฟฟ้าครับหรือแม้กระทั่งรถไฟครับก็มีบริเวณสถานีถูกไหมครับอสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าหรือในฝั่งของท่าเรือก็ตามก็จะมีเรื่องของ cargo นะครับเรื่องของตัวโกดังสินค้าสนามบินเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะมีคนบินมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นแสนคนมาท่องเที่ยวเนี่ยควักเงินมา spending มาจับจ่ายเยอะกันอยู่แล้วนะครับแหม ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสนามบินก็เลยรวยไปตามๆกันนั่นเองครับล่าสุดใน AOT เนี่ยมีการคิดการใหญ่นะครับเพราะว่าต้องการ weight นะฮะรายได้จากทางการบินเนี่ยให้ลดลงครับให้พึ่งพารายได้จากการที่ไม่เกี่ยวกับการบินเพิ่มมากขึ้นครับหรือเรียกว่าธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนั่นเองครับล่าสุดนะครับสนามบินอันดับหนึ่งของไทยก็คือสุวรรณภูมินี่นะครับเตรียมเปิดประมูลพื้นที่เชิงพาณิชย์นะฮะบริเวณโดยรอบเนี่ยโดยใช้พื้นที่กว่า 723 ไร่ครับก็เรียกว่าเอกชนเนี่ยลุมจีบตาลุกวาวเลยทีเดียวครับต้องบอกก่อนว่าธุรกิจรอบสนามบินในต่างประเทศเนี่ยนะครับบูมมากๆนะฮะได้แก่ทางสิงคโปร์ทางฮ่องกงนะครับเช่นฮ่องกงเนี่ยก็มีเรื่องของศูนย์แสดงสินค้าอสังหาริมทรัพย์ entertainment รอบฮ่องกงเลยนะครับรวมถึงใกล้ๆกับดิสนีย์แลนด์ด้วยผู้คนบินลงมาก็มาประชุมมาดูสินค้ามาจัดสัมมนามาท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าครบรวมถึงช้อปปิ้ง duty free หรือสินค้าที่ปลอดภาษีอีกด้วยนะครับนึกภาพ King Power ไว้ฮะรวยแบบนั้นเลยครับต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจะอ้างอิงกับการเดินทางเป็นสำคัญนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราพายเรือถูกไหมฮะนั้นทำเลใกล้แม่น้ำเนี่ยก็จะมาแรงมาวินนะครับต่อมาเนี่ยมีถนนครับทำเลใกล้ถนนก็ต้องมาแรงมาวินการรถไฟฟ้าก็ต้องมาแรงมาวินซึ่งในอนาคตนี่นะครับหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ตามการเดินทางผ่านเครื่องบินเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นใครๆเนี่ยก็บินได้ราคาประหยัดทำให้พื้นที่ที่ใกล้สนามบินเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโซนทำเงินมหาศาลไม่แพ้กับถนนหรือแม่น้ำในอดีตเลยครับโมเดลที่ชื่อว่า Airport City นะครับหรือว่าเมืองสนามบินตอนนี้มีการเปิดสัมปทานนะทั้งเครือของเซ็นทรัลสยามพิวัตรเนี่ยนะครับร่วมชิงพื้นที่เลยนะครับก็บริเวณรอบสุวรรณภูมินั่นแหละครับต้องบอกว่าเมืองการบินตรงนี้เป็นความทะยานของทาง AOT แล้วก็ประเทศไทยเลยนะครับมีพื้นที่กว่าเป็นพันไร่ครับปกตินะครับพื้นที่ของสุวรรณภูมิเนี่ยมีราวๆ 19,000 ไร่เลยทีเดียวนะเป็นที่เช่าจากกรมธนารักษ์กันนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ใช้สอยไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือประมาณ700ไร่ครับซึ่งส่วนใหญ่จะเปิดให้เอกชนเนี่ยนะครับเข้ามาประมูลนั่นเองส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจที่จะมาประมูลเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการบินนะครับเช่นทางโกดังทาง cargo ธุรกิจโรงแรมนะครับ retail นะครับ duty free เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ครับนอกจากสนามบินที่ AOT เนี่ยบริหารเองแล้วนะครับยังมีสนามบินของกรมท่าอากาศยานนะครับหรือว่าทางทยนั่นเองนะเพราะในอนาคตเนี่ยอาจจะเข้ารวมกับทาง AOT ครับเพราะว่ามองถึงการบริหารเนี่ยนะครับถ้าอยู่ภายใต้ AOT เนี่ยก็จะบริหารที่มืออาชีพมากกว่าใช้เครือข่ายของ AOT ได้มากกว่านะครับก็จะมีการโอนสนามบินบางส่วนเนี่ยนะครับให้กับทาง AOT บริหารครับนอกจากนั้นนะครับสนามบินเนี่ยไม่ได้มีแค่สนามบินอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องของโครงข่ายการเดินทางที่เชื่อมไปยังเมืองด้วยนะฮะโดยเฉพาะตัวรถไฟความเร็วสูงครับก็ว่ากันว่ารถไฟอย่างเดียวเนี่ยแหมก็ดันราคาที่ดินในอสังหาริมทรัพย์เติบโตก้าวกระโดดแล้วนะครับพอมันผนวกกับเรื่องของสนามบินเนี่ยมันยิ่งเติบโตไปกันใหญ่ครับดังนั้นเนี่ย Airport City หรือว่าเมืองสนามบินเนี่ยไม่ได้มีแค่สนามบินนะฮะยังมีโครงการรถไฟเข้ามาผนวกให้เมืองเมืองนี้เนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วยในฝั่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับก็ได้ทางกลุ่ม CP นะเข้ามาประมูลไปนะครับรวมถึงจะมีการสร้างเมืองนะฮะอย่างเช่นทางมักกะสันหรือฉะเชิงเทราอีกด้วยครับซึ่ง AOT ก็มีการทำความร่วมมือกับทางกลุ่มของเครือ CP ด้วยนะฮะในการพัฒนาเมืองครับหากถามว่าไอ้ตน700 ไร่ของทาง AOT ที่จะมาประมูลให้เช่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ตรงวัดศรีวรินทร์น้อยนะครับเป็นถนนที่อยู่ใกล้ๆกับทางสุวรรณภูมินั่นแหละนะครับซึ่งเอาจริงหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จักครับแต่ที่นี่เนี่ยมี ธุรกิจเจ๋งๆนะครับที่อ้างอิงกับการท่องเที่ยวไทยเนี่ยมากมายเปิดที่นี่ได้แก่ทาง King Power นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยใหญ่มหาใหญ่นะครับซึ่งใครหลายคนเมืองไทยอาจจะยังไม่เคยไปนะแต่ที่นี่เนี่ยครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเพียบเลยครับก็เพราะว่ามันใกล้สนามบินนะครับวิ่งมาช็อปเสร็จขึ้นเครื่องต่อมันก็ง่ายครับแถมปลอดภาษีด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าคนเยอะอย่างกระแจกฟรีเลยครับและมีอีกหลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสนามบินการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ในเส้นนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าทาง AOT จะเปิดประมูลอีก700ไร่เนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับถึงแม้นะครับถนนเส้นนี้เนี่ยจะทำเลดีก็จริงนะครับเพราะว่าอยู่เนี่ยใกล้สุวรรณภูมิข้างๆเลยนะครับมี King Power แต่หากพูดถึงความเป็น community เนี่ยมันยังไม่ได้เข้มแข็งอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลเหมือนกันนะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยทาง AOT เนี่ยเอามา700ไร่มาประมูลมาประกวดราคาปล่อยเช่ากันนะครับจะน่าจะมีตัวเอกชนเนี่ยเข้ามาเสนอโครงการกว่า 40-50 โครงการเลยทีเดียวแต่ให้พื้นที่โซนนี้เนี่ยนะครับกลายเป็น community เชิงพาณิชย์ใกล้สนามบินที่คับคั่งอย่างหนักหน่วงฮะหากดูแผนที่จริงๆเจนเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรรมยังอยู่เยอะเลยนะครับยังไม่มีความหนาแน่นของเมืองสักเท่าไหร่ครับแต่อย่าประมาทนะแถวนี้เนี่ยเจ้าสัวถือที่ดินค่อนข้างเยอะนะครับทั้งในเครือเฟรเซอร์เองก็ตามมีราวๆ 4,000 ไร่เลยทีเดียวครับซึ่งก็สอดคล้องนะครับกับทาง AOT ครับที่ต้องการผลักดันนะครับให้ธุรกิจเกี่ยวกับที่ไม่ใช่การบินเนี่ยเพิ่มเติมเติบโตขึ้นเพราะว่าพึ่งพาทางการบินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ดีนะครับและในอนาคตเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีรายได้ที่ไม่ใช่การบินนะครับสูงถึง 60% หรือว่าสูงกว่าของการบินซะด้วยซ้ำนะครับปัจจุบัน AOT ก็เป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทย่อยมากมายเช่นโรงแรมสุวรรณภูมิจำกัดนะครับธุรกิจกับการรักษาความปลอดภัยก็มีด้วยก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบินแต่ไม่ใช่การบินนะครับดังนั้นหมายความว่าวันนี้เนี่ยที่เห็น AOT เติบโตกันอย่างยิ่งยวดแบบนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนี่ยน้อยก็ได้เพราะจะมีรายได้อีกทางอื่นที่เกี่ยวข้องมากกว่าเยอะจากรูปนี้คือแปลงพื้นที่ดินของทางวัดศรีวลีน้อยนะครับแต่ว่าจะหวังเป็นตึกสูงอะไรเนี่ยคงไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่แนวการบินนะห้ามสร้างอาคารที่มีความสูงเกินกว่า 18 หรือว่า 23 เมตรนะครับพื้นที่ดินเนี่ยนะฮะหลายร้อยไร่นะครับถ้าเรามองจริงๆอ่ะจากที่เป็นสีเขียวๆอยู่นี่นะครับเป็นเกษตรกรรมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเมืองในไม่ช้าครับนอกจากนี้นะทาง AOT เนี่ยมีแผนที่จะทำศูนย์จัดการสินค้าเกษตรอีกด้วยนะครับเอาแบบครบวงจรเลยนะบนที่ดินแปลงศรีวลีน้อยเนี่ยกว่า 465 ไร่นะครับคือปกติเนี่ยสินค้าเกษตรเนี่ยค่อนข้างที่จะเน่าเสียง่ายนะพอมันอยู่ใกล้สนามบินเนี่ยก็จะส่งออกได้ง่ายขึ้นอีกด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกักตุนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเน่าเร็วถูกไหมฮะดังนั้นถ้าเราทำโครงข่ายดีๆเนี่ยตลาดเป็นดีเนี่ยนะครับขนส่งดีลดเวลาการจัดส่งเนี่ยมันทำให้มูลค่าตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยซึ่งมีการโคกับทางกรมวิชาการเกษตรนะครับมีการเปิดตึกใหม่ One Stop Service ที่สุวรรณภูมิด้วยครับและแน่นอนว่าถ้า AOT เนี่ยทำสำเร็จนะครับจะเกิดโมเดลอีกหลายโมเดลให้กับสนามบินอื่นๆอีกด้วยนะหมายความว่าตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมาปรับปรุงใช้ไอ้โมเดลธุรกิจตรงนี้เนี่ยเติบโตได้อีกเยอะเลยครับอย่าลืมนะว่าเราพูดถึงแค่เรื่องของสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเดียวนะจะมีสนามบินอีกเพียบครับเช่นเชียงใหม่ดอนเมืองภูเก็ตหาดใหญ่นะฮะและนอกจากนี้เนี่ยมีสนามบินที่เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมมาอีกด้วยนะครับเช่นสนามบินพังงาครับที่ลงทุนกว่า 70,000 ล้านบาทนะครับนี่นะครับโดยส่วนที่บอกว่าทำไม AOT หรือว่าท่าอากาศยานไทยเนี่ยถึงเป็นเศรษฐีที่ดินนะฮะรวยแล้วก็ยังรวยอีกและมีธุรกิจเกี่ยวเนื่องมีอัตราการเติบโตที่สูงมากอีกด้วยมูลค่าธุรกิจเนี่ยนะครับโอ้โหขึ้นไป 940,000 ล้านบาทแล้ว เติบโตถึง 20 เท่าภายใน 10 กว่าปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างผูกขาดอยู่แล้ว แล้วก็กินอยู่คนเดียวนะครับในอนาคตยังสดใสรายได้เนี่ยรอรับรู้อีกเพียบเลยนะฮะแล้วเพื่อนๆคิดไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามที่ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสัปดาห์ที่ฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีสัมมนาสดนะครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงแต่จะรู้ว่าทำเลไหนกำลังมากำลังแรงนะครับลงทุนอสังหาตรงไหนราคาจะขึ้นราคาจะเติบโตเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับแอดไลน์ข้างล่างนี้ที่แอดคิม Property Live ได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายถึงนั้นกว่าก็ด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ